สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป .6 ที่น่ารักของครูเตือนทุกคนนะคะ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ 6 นะคะของการเรียนออนไลน์นะคะ คุณครูเตือนจะขอฝากนักเรียนทุกๆคนหนึ่งเรื่องก็คือเรื่องไวรัสโควิด -19 นะคะ นักเรียนทุกคนจะต้องป้องกันดูแลตัวเองให้ดีนะคะ สัปดาห์นี้นะคะ เราจะมาดูคลิปวิดีโอเกี่ยวกับระบบย่อยอาหารนะคะ สัปดาห์ที่แล้วคือสัปดาห์ที่ 5 ครูเตือนก็ได้ให้งานนักเรียนไปก็คือวาดภาพจำลองระบบย่อยอาหารนะคะ ส่วนสัปดาห์นี้คือสัปดาห์ที่ 6 การเรียนของเราก็จะคือเกี่ยวกับระบบย่อยอาหารเช่นเดียวกัน แต่จะเป็นการดูคลิปวิดีโอนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาชมคลิปวิดีโอกันเลยค่ะ
สวัสดีครับน้องๆ มาพบกับคาบเรียนวิทยาศาสตร์สนุกๆกับเจมส์และคุณหมอกันเลยนะครับ ในหน่วยการเรียนรู้นี้ เราจะมาเรียนรู้ระบบการทำงานภายในร่างกายของเรากันครับ ซึ่งในคาบเรียนนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องระบบย่อยอาหารกัน ว่าแต่ว่าเจมส์และคุณหมอจะพาเราไปเรียนรู้เรื่องระบบย่อยอาหารภายในร่างกายของเราที่ไหนนะ ถ้าน้องๆอยากรู้ตามกันไปดูเลยดีกว่าครับ เอ้า ทำไมเจมเอาแต่มองน่องไก่อยู่อย่างนั้นล่ะ ถ้าไม่ทานหมอจะแย่งแล้วนะ
อย่าเพิ่งครับหมอ เจมแค่สงสัยว่าร่างกายเราทำยังไงให้น่องไก่น่องใหญ่ๆเนี่ยหายไปได้ยังไงกัน
อ๋อ คำตอบง่ายมากเลยเจมส์ก็ภายในร่างกายของเรามีระบบย่อยอาหารยังไงล่ะเจมส์
ระบบย่อยอาหารมันคืออะไรเหรอครับ
กระบวนการย่อยอาหารหมายถึงการเปลี่ยนแปลงขนาดโมเลกุลของสารอาหารให้เล็กลงเพื่อให้ร่างกายสามารถดูดซึมไปใช้งานได้
แล้วระบบย่อยอาหารเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงขนาดของอาหารที่เรากินไปได้ยังไงเหรอครับ
ระบบย่อยอาหารนั้นจะทำการเปลี่ยนแปลงขนาดของอาหารที่เรากินไปด้วยกันอยู่2วิธีคือ วิธีแรกนั้น ร่างกายจะเปลี่ยนแปลงขนาดของโมเลกุลของสารอาหารให้เล็กลงด้วยการบดเคี้ยวของฟัน การบีบตัวของกล้ามเนื้อทางเดินอาหาร ซึ่งเราเรียกกระบวนการเปลี่ยนแปลงขนาดอาหารด้วยการบดเคี้ยว หรือบีบตัวของกล้ามเนื้อทางเดินอาหารว่าการย่อยอาหารเชิงกล ในขณะที่การย่อยอาหารวิธีที่2นั้นจะเป็นการสร้างเอนไซม์หรือที่เรารู้จักกันว่าน้ำย่อยมาทำให้ขนาดโมเลกุลของอาหารเล็กลงเราเรียกกระบวนการเปลี่ยนแปลงขนาดอาหารด้วยเอนไซม์นี้ว่าการย่อยอาหารเชิงเคมี
โอ้โห แล้วมีอวัยวะใดที่ทำหน้าที่ในการย่อยอาหารบ้างล่ะครับ แล้วอวัยวะนั้นทำงานยังไง เจมงงไปหมดแล้วครับคุณหมอ
เพื่อให้เจมเข้าใจได้ง่ายขึ้นเจมทานน่องไก่สิแล้วเดี๋ยวหมอจะใช้กล้องขยายถ่ายภาพตอนที่เจมทานน่องไก่จากนั้นเราค่อยไปดูระบบการย่อยอาหารภายในร่างกายทีละส่วนละกัน อวัยวะที่ทำหน้าที่ในระบบย่อยอาหารมีด้วยกัน4ส่วนดังต่อไปนี้คือ 1. ปาก 2. หลอดอาหาร 3. กระเพาะอาหาร 4. ลำไส้เล็กในอันดับแรกน่องไก่ของเจมจะเดินทางมาที่ปากซึ่งภายในปากนี้จะมีฟันที่ทำหน้าที่บดเคี้ยวอาหารให้เล็กลงลิ้นจะคลุกเคล้าอาหารเพื่อให้ฟันบดเคี้ยวในระหว่างนั้นต่อมน้ำลายก็จะผลิตเอนไซม์หรือน้ำย่อยในน้ำลายที่มีชื่อว่าน้ำย่อยอะไมเลสขึ้นมาเพื่อทำหน้าที่ในการย่อยอาหารจำพวกแป้ง
แสดงว่าภายในปากนี้มีทั้งการย่อยเชิงกล ก็คือการบดเคี้ยวของฟัน และการย่อยเชิงเคมี ก็คือน้ำย่อยอะไมเลสใช่ไหมครับ
ถูกต้องแล้วล่ะเจมส์
แล้วเอนไซม์อะไมเลสนี่ย่อยเฉพาะอาหารจำพวกแป้งอย่างเดียวหรอครับ ไม่ย่อยสารอาหารจำพวกโปรตีนหรือไขมันด้วยหรอครับ สารอาหารจำพวกโปรตีนนั้นจะไม่ถูกย่อยภายในปาก แต่จะถูกย่อยที่ไหนนั้น เจมส์ต้องตามไปดูอวัยวะต่อไปครับ
อวัยวะที่ทำหน้าที่ในการย่อยอาหารอวัยวะที่2ได้แก่หลอดอาหารภายในหลอดอาหารเนี่ยจะมีผนังกล้ามเนื้อที่ยืดและหดตัวทำให้อาหารเคลื่อนผ่านไปที่กระเพาะอาหารได้
บริเวณที่หลอดอาหารนี้ไม่มีน้ำย่อยเหรอครับ
บริเวณหลอดอาหารนี้จะไม่มีการผลิตน้ำย่อยใดๆออกมาแต่จะใช้กล้ามเนื้อบริเวณทางเดินอาหารหรือการย่อยเชิงกลเพียงอย่างเดียว
แล้วจากนั้นอาหารจะเดินทางไปย่อยที่ไหนต่อเหรอครับ
อาหารจะเดินทางไปที่กระเพาะอาหารภายในกระเพาะอาหารนั้นจะมีทั้งการย่อยเชิงกลคือการบีบและหดตัวของกล้ามเนื้อบริเวณกระเพาะและการย่อยเชิงเคมีก็คือกรดเกลือหรือกรดไฮโดรคลอริกช่วยในการย่อยอาหารและยังมีการผลิตเอนไซม์ที่ย่อยโปรตีนได้แก่เอนไซม์เพปซิน
แล้วสารอาหารประเภทไขมันล่ะครับ ไม่ได้ย่อยที่กระเพาะอาหารหรอครับ
สารอาหารประเภทไขมันนั้นจะถูกมาย่อยที่ลำไส้เล็ก ภายในลำไส้เล็กนั้นจะมีการย่อยอาหารเชิงกลก็คือการหดตัวของลำไส้เพื่อช่วยให้อาหารสามารถคลุกเคล้ากับน้ำย่อยได้ดีขึ้นและช่วยในการดูดซึม
แล้วภายในลำไส้เล็กไม่มีการหลั่งน้ำย่อยออกมาช่วยย่อยเหรอครับ
มีสิเจมส์ที่ลำไส้เล็กน่ะก็มีการย่อยเชิงเคมีด้วย โดยที่ลำไส้เล็กนี้จะมีน้ำย่อยจาก3ส่วนมารวมกัน คือน้ำย่อยจากลำไส้เล็กเอง น้ำย่อยจากตับอ่อน และน้ำดีจากตับ โดยน้ำดีที่มาจากตับนี้จะทำให้ไขมันแตกตัว และทำให้ลำไส้เล็กย่อยอาหารได้ง่ายขึ้น ซึ่งที่ลำไส้เล็กนี้พิเศษสุดกว่าระบบย่อยอาหารส่วนอื่น ตรงที่เป็นที่เดียวที่ร่างกายสามารถดูดซึมสารอาหารไปใช้ได้ จากนั้นเจมรู้ไหมว่าอาหารที่ย่อยไม่ได้จะเดินทางไปที่ไหนต่อ
ยังมีอาหารที่ย่อยไม่ได้อีกหรอครับ
มีสิ อาหารจำพวกกากหรือใยของผลไม้ที่ร่างกายของเราย่อยไม่ได้ ก็จะเดินทางไปที่ลำไส้ใหญ่
ที่ลำไส้ใหญ่เนี่ยยังมีการย่อยอาหารอยู่ด้วยเหรอครับ
ที่บริเวณลำไส้ใหญ่นี้จะเป็นที่ที่ไม่มีการย่อยอาหารอีกต่อไปแล้ว แต่ลำไส้ใหญ่จะมีหน้าที่สร้างกากอาหารและดูดน้ำกลับเข้าสู่ร่างกาย
แสดงว่าระบบย่อยอาหารก็ต้องทำงานหนักทุกครั้งเลยสิครับที่เรารับประทานอาหาร
ถูกต้องแล้วล่ะเจมส์ดังนั้นเราควรจะมีวิธีดูแลรักษาอวัยวะในระบบย่อยอาหาร
แล้ววิธีการดูแลรักษาอวัยวะในระบบย่อยอาหารมีอะไรบ้างเหรอครับ
อันดับแรกเราควรจะรับประทานอาหารในปริมาณที่พอดี ไม่มากไม่น้อยจนเกินไป ที่สำคัญเราต้องเคี้ยวอาหารให้ละเอียดอีกด้วย
ทำไมต้องเคี้ยวอาหารให้ละเอียดล่ะครับ
เพราะการเคี้ยวอาหารไม่ละเอียดจะส่งผลให้กระเพาะอาหารก็ต้องทำงานหนักขึ้น เราควรจะรับประทานอาหารที่มีกากใยสูงเป็นประจำ
ทำไมเราต้องรับประทานอาหารที่มีกากใยสูงล่ะครับ
เพราะอาหารที่มีกากใยสูงจะทำหน้าที่คอยทำความสะอาดลำไส้และระบบย่อยอาหารให้ทำงานดีขึ้น ถ้าเราจะช่วยให้อวัยวะภายในระบบย่อยอาหารทำงานดีขึ้น เราก็ควรรับประทานอาหารที่มีเอนไซม์ในการช่วยย่อยอาหารด้วย ยกตัวอย่างเช่น สับปะรด ซึ่งเป็นผลไม้ที่มีเอนไซม์โบรมีเลนสูงช่วยย่อยโปรตีน ช่วยรักษาอาการอักเสบในทางเดินอาหาร หรือว่ามะละกอและมะม่วง มีเอนไซม์ชื่อปาเปนที่มีลักษณะคล้ายกับน้ำย่อยเปปซินในกระเพาะอาหาร ช่วยทำความสะอาดลำไส้และช่วยย่อยอาหารได้ดี ยิ่งไปกว่านั้นเราควรจะรับประทานอาหารให้ตรงต่อเวลา
ทำไมเราต้องรับประทานอาหารให้ตรงเวลาด้วยล่ะครับ
เพราะว่าน้ำย่อยจากกระเพาะจะออกมารอ เมื่อไม่มีอาหารให้ย่อย ก็อาจจะกัดผนังกระเพาะอาหารทำให้กระเพาะอาหารเป็นแผลได้นะสิ เจมส์ถ้าเจมส์รับประทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้ว ครั้งหน้าเราไปเจอกันที่สนามเด็กเล่นนะ วันนี้หมอไปทำงานก่อนล่ะ ไว้เจอกัน อวัยวะในระบบย่อยอาหารที่สำคัญมีอยู่ 4 ส่วนด้วยกัน คือ ปาก หลอดอาหาร กระเพาะอาหาร และลำไส้เล็ก ในขณะที่ลำไส้ใหญ่ ตับและตับอ่อน เป็นพื้นที่ที่ไม่มีการย่อยอาหารเกิดขึ้นครับ การย่อยเชิงกล เป็นการย่อยโดยการบดเคี้ยวและการบีบตัวของกล้ามเนื้อ เช่น บริเวณที่ปากที่มีการบดเคี้ยวของฟัน และการบีบตัวของกล้ามเนื้อที่หลอดอาหาร ในขณะที่การย่อยเชิงเคมี เป็นการย่อยโดยใช้เอนไซม์หรือน้ำย่อยมาช่วยทำให้ขนาดของโมเลกุลเล็กลงครับ ตำแหน่งที่ 3 ในภาพคือตำแหน่งของกระเพาะอาหาร ซึ่งมีการหลั่งเอนไซม์หรือน้ำย่อยที่ชื่อว่าเพปซิน ออกมาช่วยย่อยสารอาหารจำพวกโปรตีน เอนไซม์ที่มีชื่อว่าอะไมเลส เป็นน้ำย่อยที่หลั่งออกมาจากปาก ช่วยย่อยสารอาหารจำพวกแป้ง การดูแลรักษาอวัยวะของระบบย่อยอาหาร รับประทานอาหารให้ตรงเวลา เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำย่อยมากัดกระเพาะอาหาร รับประทานอาหารที่มีกากใยเพื่อช่วยทำความสะอาดลำไส้ รับประทานอาหารให้พอดีและเคี้ยวอาหารให้ละเอียดก่อนกลืนทุกครั้ง
หลังจากที่นักเรียนได้ชมคลิปวิดีโอจบแล้วนะคะ คุณครูเตือนนะคะ จะให้ความรู้เพิ่มเติมอีกนะคะก็คือ อาหารที่ลำเลียงมาจากลำไส้เล็กนะคะ จะเป็นกากอาหารมาสู่ลำไส้ใหญ่นะคะ กากอาหารหรือของเสียนะคะ จะลำเลียงไปสู่ลำไส้ใหญ่จนไปถึงทวารหนักนะคะ แล้วก็ออกจากทวารหนักก็คืออุจจาระของเรานั่นเองนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะ นักเรียนคงจะได้ความรู้มากมายนะคะ ค่ะ นักเรียนชมวิดีโอเสร็จแล้วนะคะ คุณครูก็ขอฝากกับนักเรียน ให้นักเรียน ศึกษาค้นคว้าต่อเพิ่มเติมได้นะคะ สวัสดีค่ะ